เมนูวันนี้จ้ามะละกอสุกเอ้ยมะละกอเฮิมบักฮุงเฮิมบักฮุงเฮิมแกงบักฮุงเฮิมเด้อมื้อนี้เด้อสีสวยบักฮุงเฮิมเอามาจากหน้าบ่ได้ซื้อค่ะบ่ได้ซื้อ พอลุงแล้วปลูกไว้ <laughs> ปลูกแล้วก็มาแกงงานแล้วนะ <laughs> ตำกินบ่ได้พี่น้องมันหยาบแกงอย่างเดียวบักฮุงหล่นนี่
ไปขึ้นบักหุ่งมาแล้วก็สิมาฝานล่ะพี่น้อง หน่วยสุกมันก็กินไปแล้ว บาดหน่วยเหิมได้มาหลายหลายก็เอามาฝานเฮ็ดเป็นแกงส้มเนาะค่ะ เป็นเมนูแกงส้มไว้ให้พี่ให้น้องกินยามมื้อแลงล่ะจ้าพี่น้อง ได้หม้อบักใหญ่ยายบ่มียายมาบ่ทันเพิ่นแกงเนาะพี่น้อง ยายเฮ็ดแล้วแล้วยายก็ไปเฮ็ดธุระกลับมาเพิ่นก็แกงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ่งดูสีงามงามบักหุ่งแหม เอามาแต่ต้นเดียวนั่น บักหุ่งเหิมพี่น้องหน่วยสุกก็มีกินไปแล้วเด้อสุกนะ เบิ่งดูจ้าได้ถุงบักใหญ่เลยค่ะ เป็นตาแกงแซ่บบ่พี่น้อง
ทางนั้นมันตำบักฮุงใส่ถังน้ำแข็งไว้ใส่น้ำผักไหมนั่นน้ำที่มันสิบ่สุกเตี๋ยโซบ่ฮ้อนมื้อแลง